ทิฏฐิให้เกิดเวทนาชนิดที่ล้วนแต่เป็นทุกขสมุทัย ภิกขุทั้งหลายบรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกสัสสตวาท ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยงด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกเอกัจจะสัสสติกะเอกัจจะอสัสสติกวาท คือย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงบางอย่างด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอันตานันติกวาท คือย่อมบัญญัติซึ่งโลกว่ามีที่สุดหรือไม่มีที่สุดด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอมราวิเขปิกวาท คือเมื่อถูกถามปัญหาในที่นั้นๆย่อมถึงความส่ายแห่งวาจาอันดิ้นได้ไม่ตายตัวด้วยวัตถุสี่ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอทิจจสมุปปันนิกวาท คือย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเกิดเองลอยๆด้วยวัตถุสองประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกปุพพันตกัปปิกวาท คือมีปุพพันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์อันมีแล้วในกาลก่อน ย่อมกล่าวบัญญัติซึ่งอธิมุตติบทมีอย่างเป็นอเนกด้วยวัตถุ18ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุทธมาคตะนิกสัญญีวาท คือย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญาด้วยวัตถุ16ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุทธมาคตะนิกะอสัญญีวาท ย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่าไม่มีสัญญาด้วยวัตถุ8ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุทธมาคตะนิกะเนวสัญญีนาสัญญีวาท ย่อมบัญญัติอัตตาหลังจากตายแล้วว่ามีสัญญาก็หามิได้ไม่มีสัญญาก็หามิได้ด้วยวัตถุ8ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอุจเฉทวาท ย่อมบัญญัติซึ่งความขาดสูญความพินาศความไม่มีแห่งสัตว์ที่มีอยู่ด้วยวัตถุ7ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกทิฏฐธรรมนิพพานวาท ย่อมบัญญัติซึ่งปรมทิฏฐธรรมนิพพานวาทแก่สัตว์ที่มีอยู่ด้วยวัตถุ5ประการก็ดี สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกอปรันตะกัปปิกวาท มีอปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์มีที่สุดในเบื้องหน้า ย่อมกล่าวบัญญัติซึ่งอธิมุตติบทมีประการต่างๆเป็นอเนกด้วยวัตถุ44ประการก็ดี แม้สมณพราหมณ์เหล่าใดเป็นพวกปุพพันตกัปปิกวาทก็ดีอปรันตกัปปิกวาทก็ดี เป็นพวกปุพพันตาปรันตากัปปิกวาทก็ดี ล้วนแต่เป็นผู้มีปุพพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ทั้งที่มีแล้วในกาลก่อน และขันธ์อันมีในเบื้องหน้า ย่อมกล่าวบัญญัติอธิมุตติบทมีอย่างต่างๆเป็นอเนกด้วยวัตถุ62ประการ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด รู้สึกต่อเวทนาตามทิฏฐิเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างของตนของตนขึ้นมา เพราะการถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วด้วยผัสสายตนะ6ประการ เพราะเวทนาแห่งสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้